สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องซีบีครับ โอ้บัดนี้ก็สิเป็นฉากรถไฟละตัวนี้เปลี่ยน location เป็นสถานที่ซีบีเพิ่งมาฮอดครับพี่น้องครับ กลับบ้านรัตนบุรีครับเพิ่งกลับมาฮอด เห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิถ่าย location รถไฟก็ได้ได้เข้ามาครับ ก่อนไปหน้างานครับ <laughs> ฉากต่อไป ฉากต่อไป ฉากต่อไป
หมวกเด็กหน่อย
นางเอก
แน่
แฮ่นแน่
เอาไอ้การใช้ก็ลูกสาวเร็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 ว
<laughs> เออหนึ่งแมลงประเทศไทย
จังว่าจัง
คนดังเด้
ไปท่วงเขาเนาะโอ้
โอ้ย
ไปท่วง
มันหยอดลงใส่เบาะนะ
ครับสาวสวยหนึ่งมาแรง อีบ่โดนเพิ่นสีขาวแล้วเด้เพิ่นสีรอแล้วเพราะมันกินกูต้านะ
อืม กินทุกมื้อ
เออจะได้เพิ่นสีรอแล้วเด้อย่าอย่าอย่ารอแล
เช้าก่อนนอน ต่อไปก็ขาวแล้ว
นั่นเห็นบ่อย่ารอแลเลยขาวแล้วใช่ไหม
อ่า
อุ้ยคือเป็นสีเย็นๆมามองนี้ไหม
แกนี่ให้น้องเนี่ยเอาถือให้
เดี๋ยวเดี๋ยวยังหลังสองคนหลังเดี๋ยวพี่ยัง
มันเทียบกันหรอบอกทั้งหมด
พ่อ
ฮะ
พ่อบอกอย่ายอมแพ้
ฮะ
นี่
อืม
อุ้ย
เอาพ่อมาดิ
อืม อืม
ยุสีแผด
อืม
เร็วเฮ้ย
จากคนยืนบนทางรถไฟบ่ไอ้รถไฟเรียนใส่เนี่ยเดี๋ยวนางเอกมาแล้วคนน่ะ
ต้นน้ำอยู่ในรถ
ป้าเพิ่นคือเลี้ยงแถวกันดีแต่มันนี้ยูทูบเบอร์ไหมเลี้ยงแถวกันดีเนาะเออสวย
เรียกต้นน้ำกลับมานะให้หน่อย
มานะอยู่ในรถ
ดีเกินไป
ต้นน้ำก็อยู่ในรถ
ชูลูโอ้ชูอันทั้งขยะกับบ่มีติ
เอ้ยเอ็ดวันค่ะ
ลองลองเบี้ยเอ็นมั้งมันนี่
มานะ
ฮะ
ต้นน้ำ
<laughs> เรียกใหม่ดิ
มานะต้นน้ำ
เออ
ก่อนที่เราจะพบกับนักแสดงติดหนึ่งมาแรงนะคะทุกคนไปดูนักแสดงหน้าสวย
<laughs> ปาด ห้ามมาทายให้เขาดอกพี่ห้ามมาทายผู้บ่าวคนรอสกายดีกว่า เฮ้ย น้องสกายก็มา อืมแอดมินไม่ไปนอนอยู่ไสนอนเสือที่ยังหยับแท้
พับไว้ในกระเป๋าค่ะ
เออ อ่าติวบทแล้วครับ
เป็นแล้วก็
ถ้าได้เป็นอันเป็นเพื่อนนางเอก
เป็นเพื่อนสาว
เขาโทรมาแล้วมันไม่ติดอุ๋งอิ๋งเขาก็หลายๆรอบเขาก็เลย
คิดหน่อย
แบบเอ้ยอุ๋งอิ๋งเกิดอะไรขึ้นเขาก็เลย ขึ้นรถไฟมาหาเราพอเขามาถึงที่สถานีรถไฟปุ๊บก็มาเจอเราที่นี่เราก็จะมาหาเขาพอดีแล้วมาเจอกันแต่ตอนที่เจอกัน ก็คือว่า มันมีคน
ลุกอยู่ไปนั่งเอกเลยมันติด
แล้วเพื่อนอุ๋งอิ๋งอีกคนนึงที่มากับอุ๋งเขาจะบอกว่า อุ๋งอิ๋งเนี่ยแฟนผมครับ
เรื่องแรกเป็นพระเอกแต่ว่าเรื่องนี้มาเป็นมูนางเอก
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะไอ้เพื่อนของอุ๋งอิ๋งเนี่ยมันเห็นแบบอันนี้ ที่ที่ว่ามันสายตา ลามกเจ้าชู้จะมาจีบเราเพื่อหวังอะไรสักอย่างในตัวเรามันก็เลยมาดักทางไว้แต่ว่าพระเอกเข้ามาได้ยินตอนตอนที่ที่เขาบอกว่าเออแฟนผมครับเขาเลยเข้าใจผิด
เออเดี๋ยวพี่จะมี
เดี๋ยวเราเข้าไปทีละช็อต นะครับ
ไม่มีอะไรเราแค่รับสายแล้วก็ยิ้มคืน
แล้วสุดท้ายก็มาคุยกันปรับความเข้าใจกันก็จบ
จบแล้ว
ประมาณนั้นครับ
จบด้วย
จบเหรอ
อืม
โอเคเราเอาเรื่องสุดท้ายก่อนตอนนี้ก็คือ เอาตอนที่นางเอกมาถึงแล้ว แล้วเจอสายตาของอันนี้มอง มองอย่างลวนลาม มองอย่าง
รถไฟมาเลยยัง
ปึ๊บแล้วค่อยเดินเข้ามาอีกแล้วเพื่อนที่เห็นจากไกลๆแล้วสังเกตการณ์เห็นไกลๆแล้วก็
ไปซื้อน้ำ
ใช่อาจจะมองเห็นภาพรวมแล้วก็เดินเข้ามาตัดบท
ไปกลับบ้านแล้วนะ
จบแล้ว จบแล้ว
กลับไป
กลับบ้านแล้ว
มีต้นต้นมีต้นน้ำกับมานะ
ประมาณสองเดือน
อันนี้ต้นน้ำ
แต่ลูกมาก เดี๋ยวมันจะโผล่ออกมาอีก
แล้วเอาปิติด้วยไหม
นะ
ปิติพูดได้ปิติ
ชูใจ สองคนเป็นเพื่อนแล้วมองแล้ว
พี่ปิติเปลี่ยนน้ำโค้กได้ไหม
เปลี่ยน แต่มันจืดแท้
ฮะ
ฮะ
แล้วก็
โอ้มาแต่แส เพิ่นเป็นผู้กองไงอย่าเพิ่นเอาเนี่ย
ผู้กองเอ้ยผู้กอง
เราเป็นผู้กองปลอมตัวมาเด้
ฮะ
นี่เราเป็นผู้กองปลอมตัวมา แล้วมาสืบว่าหมู่เฮาเฮ็ดหยังอยู่นะ ตอนนี้ยศยศในร้อยป่ะ
ด้วยก่อนครับ
ในร้อย
แม่ครับ
ร้อยตำรวจเอกป่ะ
แม่ครับ
อ๋อ เขาปลอมตัวมาเด้ระวังแน่มันนะระวังแน่ต้นน้ำ
แมนแมนเพื่อนที่แมนแมนมานะ ต้นน้ำแมนสุดแล้ว
เขาถ่ายหนัง ลบก่อนลบก่อน มันสิเข้าฉาก บัดนี้ผู้กองถูกเปิดเผยมาสิไปสืบบ่ได้เด้
เออ
เออ
ไปคนไปคน
เออไปลบก่อนลบก่อนเพิ่นสิไทย ถ้าเขาถือจ้อถือหยังความลับถูกเปิดเผยสืบหยังบ่ได้เด้ ผู้กอง แลนเป็นยศในร้อยตำรวจเอกเด้ ก็เลยบอกว่าอย่าอย่าอย่าเข้ากล้องเพราะว่าถ้าเข้ากล้องผู้ความลับสิเปิดเผยเออย้ำออกไป ย้ำออกไปอีก ย้ำออกไปอีกพูดพนังทั้งพูด มันทายถึกเจ้าเดี๋ยวความลับเปิดเผยเด้
มาเจ้าที่ถือจับ
ฮะ
เจ้าที่ถือจับ
ถึกจับเรื่องหยัง
เพื่อนยังก็สั่น
เขามาถ่ายหนัง
บ่
เออ
โอเค
ลบก่อนลบไปนั่งทั้งพุ่น ความลับจะถูกเปิดเผยได้เขาจะจับเด้
ตำรวจ
ตำรวจมาจับเจ้าหน้าที่นะครับ
ตำรวจ
เจ้าหน้าที่รถไฟไปเลยก็ยัง
ตำรวจ
ฮะ
เจ้าหน้าที่รถไฟ
ผู้ใดขับรถ
บอเพิ่นเป็นตำรวจสายลับ ยศเพิ่นร้อยตำรวจเอก ก็เลยบ่อยากให้เพิ่นเข้ากล้องถ้าเข้ากล้องเดี๋ยวความลับมันจะถูกเปิดเผย
เอากับมือนั่นเด็กเอากับมือนั่นเด็กสตอรี่เด็ก มากบอก
เออ
เอออันนี้เลย
เออเลิศบอ
น้ำตื่นหรือยังเออเข้ากับตื่นแล้ว
ทาแป้งอีกหน่อยทาแป้งอีกหน่อย ทาแป้งอีกหน่อยแป้งยังไม่เข้าหน้าเลยนะ ทาอีกหน่อย
อะไรว่าไหนนอนอยู่
นี่ของขาวๆเหมือนมันหน้านี่ เลิศ
นางเฟียเอ่ย
แล้วเน้นในกล้องนะเราไม่เน้น
อ่า
ดูสด
อันนี้ในกล้อง เอาอย่าฟาว อย่าฟาว
เชิด
อย่าฟาว เอาพอกันทีมหน้าครับที่นี่ฝากไว้สำนีสักก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ